หอมมาก ว้าว
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยค่ะ วันนี้เรามาทำน้ำพริกอ่องพระอาจารย์เป็นมาสันเพลอยู่บ้านพี่น้อง ทีมงานก็เลยพากันฝ่าวเฮ็ด อัน อาหารถวายนะคะ
เสียงคุณเคยเดี๋ยวพาออกไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอก
ฮะ
เดี๋ยวเสียงที่คุณเคยคือมีผู้ใดมาบุกบ้านเฮาแต่เช้าแต่เสี่ยว
ใส่ลายมาได้เด้
ใส่ครีมอะไร
ป้าด
ข้างหลังจะสว่าง
ครีมกวนเองค่ะ
ลูกมือคุณนี่ลุยคือหลายแต่ปกติจะมีแต่พี่หญิง
ครีมกวนเอง
ไม่ได้ใส่กวนอิ่มคือเขาเด้
มาแล้วค่
สวัสดีค่
ครีมกวนเองเนาะ
ะ
ะ
กวนโคตรเองนั้นปะ
โอ้คุณเกมคุณ
แมน
เดี๋ยวได้ไป
เดย์คุณเดย์ตามหาแฟน
อุ้ย
งานท็อปซี่ไปนี่ไปอยู่แล้วผม
อย่าบอกให้ลูกสาวแม่ได้นี่ลูกสาวแม่ตื่นตอนเช้าได้นี่
แมนหนูล้อแม่อยู่เลย
เนี่ย
ไปอยู่คุณบ่
ใครตื่นเช้าสุดอยู่นี่
แม่หญิง
หญิง
เช้าสุด
แม่หญิงไปปลูกเอา
ตะลิโตนคัก
ว่าสักกับว่าทละตื่น
ละละ ละ ละปลุกแล้วตะลิโตนตะลิโตนลุกขึ้นแล้วว่าอยู่จังสิละเสดอทั้งนั้นแม่เมืองเล่าผ่านเนี่ยละ
นะ
ว่า
เออคนหนึ่งเชื่อมได้คือพ่อนัน
ว่า
แฟนแม่หญิง
เออ
แม่เมืองเล่าหาเนี่ยล่ะยานมูว่านะกะเล่าหายานมูว่าของเพิ่นน่ะนะ
ห้องหกมันหกไง
เออเพิ่นยานมูว่าของหก
เพราะว่าล้าวผามันตกลง
อันตาบ่ม่วนเด้อแม่เมืองเล่า
มันหัก
เมืองล้าวผาหนูเนี่ยล่ะหักเมื่อคืนนี่แหม่ล้าวผาแหม่
บ้านเนียน บ้านเนียนอันเอิญแล้วออกมานั่งหัวขวานคือจากหัวอยู่นะคนเฮาเนาะคนเฮาวะ
ดูดิ เรือนสังนะครับฉายาเขาคือหนุ่มซักผ้าฮะ
เอาไม่เพราะนั่นออกหายเด้อเพราะนั่น
ซักผ้าอุ๊ยซักผ้าไว้ลืมตา
อ่านจริงใช่ไหมเราซักผ้า
นี่
นี่
อย่างเงี้ย
โทรมาแล้วโทรมาแล้ว
ยังไม่มีที่แขวน
เอา
แฟนอันเบาเกมโทรมาแล้วบ่ได้ท่านได้รับอยู่ในไลน์นี่โทรมาตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งหน่อยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถือว่าเพื่อนถ้าบ่มีค่ะ
ว่าจะโดดเหรอดิ
ว่าอะไรวะ
เพื่อนหลังบางใหญ่เอาบอกขึ้นกันนะแม่
บอกที่ละนั่งนั่งบอกโลด
ตอนแรกอันกำลังสิว่าอันเฮือนหลังละ2-3 ล้านศาสตร์กับบ่มีผู้ให้ลูกให้เต้านั่ง
เออ
อืม
เด้เขาให้นั่งโซฟาเขาเลยนั่งพื้น
สว่ากับเปียงพาติ่มอยู่
เอา
พาเพื่อนติ่ม
มาขึ้นเสียงดวงก่อนจะว่ามือ
เมื่อคืนนี่
เสียงดวงถึงกี่โมง
อุตี2:30เพราะว่าหนูไปลืงต่อไงหนูไปทำธุระ
แล้วใครดวงดีอะมือ
ไม่ทราบเหมือนกัน
เดี๋ยวก็ละ
แล้ว
แต่ว่ามันจะฟ้องแล้วเนี่ยล่าสุด
หนูดวงไม่ดี
ไม่ใช่ตัวเองนะ
เพื่อมาเพื่อเงิน
ทำได้
คนสวยแล้วเลี่ยงหลายเมนู วันนี้บ้านเรานะคะ รับพระนะคะ มีบุญใหญ่ก็คือทำอาหารถวาย
เป็นก็ดีใช่ไหม
น้ำพริกอ่องสูตรคุณนายแม่ กินเมื่อไหร่ข้าวหมดหม้อ <laughs> ข้าวหม้อหนึ่งบ่พอค่ะ
เข้มบ่
บอแซ่บมันแซ่บไงแม่ตา
ข้าวหมดหม้อแต่กับข้าวไม่หมด
เอา
ตอนแล้วแล้วนี่
เออเด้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  เสร็จแล้วนะครับ หอมมาก แม่ครัวสาว ทีมงานเชฟบ้านสวน เหมือนเป็นโชคฝีมือ หลากหลายเมนู ดูเชฟนะคะวันนี้เชฟมีสองคน
ได้ นี่มาแล้ว เดี๋ยวเลยมาเหรอ
แม่คนสวย สวยมาก
คนสวย ตื่นสวย
วันนี้พี่เกมนะคะก็ทำการผัดนะคะวันนี้ เขาคั่ว
อันนี้น็อกน้ำมันก่อน ต้มน้ำมัน แล้วก็ค่อยไปผัดสีมันจะได้สวย จะได้สุกเข้ากัน มาถึงก็ถามหาเด้ๆเลยนะครับ
ไม่รู้อ่ะ
ห้องน้ำ
ไม่เป็นไรนะปล่อยมันไปนะ
ไม่เป็นไรปล่อยมัน แก๊สมันไม่ค่อยแรงนะ
ต้องทำใจ ทำการผัดแล้วนะคะผม เป็นไงบ้างคะเชฟ
เสร็จแล้ว
แต่ว่าจานพักเดเด
ว่าจะเล็กไปนิดนึงนะจ๊ะ
เอานั่งเลยจานมาเลยค่ะ
โอเค
เย็น เอาใส่น้ำมันมือด้วย แม่ละ
ระบายความร้อนน้องบอก
บอกคนให้น้องเข้ากัน น้องซ้ำสองรอบ
ได้
สลับตำแหน่งนะครับ เพราะว่าครัวเล็กเราก็เลย
โฮซังกุงนะคะได้เวลาโฮซังกุง
เปลี่ยนกันเอาว่ากันว่าได้มีแตะพูใหญ่
คือตั้งแต่มือพัดนี่วะแม่พูดนี้แล้วเมนูนี้แล้วก็เฮ็ดต่อพี่น้อง วันนี้นะคะอิ่มบุญสายบุญนะคะ วันนี้ทำกับข้าวแบบว่าเยอะมาก
เข้าด้วยกันไม่ได้มันมีแต่คนใหญ่
ก็เลยต้องสลับกันเข้า เปลี่ยนกันเฮ็ดพี่น้อง วันนี้หลากหลายเมนู เห็นเชิบๆนี่ต้มปลาพัด หมูใส่ผัก อันนี้คุณนายแม่จะทำเมนูอะไรคะเนี่ย
ๆปลาราดพริก
ปลาราดพริกนะคะผม ซอสหอย โอเค น้ำความกลมกล่อม ต้องมีน้ำจิ้มใส่ หอมค่ะหอมทุกเมนู วันนี้หุงข้าวกี่หม้อ หนูขอเหมาไปเลยหนึ่งหม้อ
ต้องให้คนอ้วนกินเนาะ
เอา ต้องให้กินหรือเปล่า
เออ
ว้าว เสร็จแล้วนะคะเชฟ นี่แน่
ฮะ
นี่แน่ สระอูอูจึง เสร็จเรียบร้อยนะคะ